ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับหมอแคนทิวลี่คนไม่ขาดแคนเหมือนเดิมนะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังหมอแคนทิวลี่อยู่ณขณะขณะนี้นะครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับจักสิเอาคำใดมาเว้ามาว่านะครับ คันบ่มีพี่บ่มีน้องเนี่ยทิวลี่ก็บ่มีชื่อมีเสียงบ่ฮู้จักผมดอกนะครับก็ถือว่าอนุรักษ์ศิลปะเสียงแคนเสียงลำซอยกันนะครับผู้นั่นผู้นี้คอมเมนต์มามีแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับมีแต่คำหย่องคำชมนะครับติแน่ชมแน่ก็ว่ากันไปเด้อครับเด้อบ่แม่นว่าทิวลี่บ่ให้ตีเด้นะครับก็ตีด่าได้นะครับแฮงมักด่าเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งอยู่ <laughs> นะครับแคนเด้อครับนี่ลายไส้อยู่นี่แคนเด้อครับบ่แม่นโหวดบ่แม่นปีบ่แม่นพินนะครับแคนคอแอนอแคนเครื่องดนตรีประจำจังหวัดขอนแก่นแต่ว่าสร้างแคนที่มีคุณภาพสร้างแคนที่ตระกูลใหญ่ๆหลักๆก็มีอยู่ตระกูล ตระกูลพะนะตระกูลนาวาอำเภอนาว่าบ้านท่าเรือตระกูลร้อยเอ็ดตระกูลชัยภูมินะครับสร้างแคนที่ เป็นสร้างแคนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดผมก็ยกให้อำเภอนาว่านะครับที่มีสร้างแคนที่หลากหลายมากนะครับ นะครับก็ลองเอาไปใส่เบิ่งเป็นเกรดฝึกหัดก็มีเกรดอันนี้เกรดฝึกหัดนะครับ เกรดฝึกหัดนะครับเด้อราคาก็ไม่แพงนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปรวมส่ง อ่าก่อนสิสั่งก็มัดจำห้าร้อยบาทนะครับสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า เฮามาฟังลายหยังดีพี่น้อง เอาลายลำเพลินเนาะครับเนาะเอาเต็มๆให้ฟัง แคนขี้จีนะครับ นะครับอันนี้ไล่ลำเพลินนะครับเด้อ ใส่ใน อ่าส่วนมากหมอลำผู้ชายหลายคนก็ถามมาหมอลำผู้ชายนี่สิลำใส่คีย์ใดแน่ครับอาจารย์ทิวลี่อ่าส่วนมากเลยนี่คีย์จีครับหมอลำผู้ชายคีย์จีหมอลำผู้หญิงนี่เขาสิอ่าสั่งคีย์ E ขึ้นไปคีย์ D ส่วนมากคีย์ D นะครับยาวๆใหญ่ๆแต่ว่าตัวนี้เป็นเป็นเป็น E นะครับ อ่าขันแขนใหญ่มันก็สิดังอีกแบบนึงพวกส่วนมากเขาเจ้าสิเอาไปพวกผีฟ้าพวกแถนหมอแคนแถนหมอแคนผีฟ้าเพิ่นจะไปเล่น เอาฟังลายแคนผีฟ้าเบิ่งกันนะครับ <laughs> อันนี้ลายเหยาครับลายเหยา อืมลายเหยานะครับ อืมก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับมันก็มีหลายประเภทหลายๆก็แล้วแต่สิเป่าทางคนเป่าทางไงทางคนกันเป็นทางแก่หมอ ก็เป็นโป้ไส้เป็นจังซี่นะครับ ก็แล้วแต่สิว่ากันไปนะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาหมอแคนทิวลี่คนบ่ขาดแคนเด้อโปรโมชั่นหรือว่าสิทธิพิเศษที่พี่น้องสิได้รับคันซื้อแคนนำหมอแคนทิวลี่หนึ่งคันเล่น Facebook อยู่นะครับคันบ่เล่น Facebook ก็ก็คือพลาดตัวนี้ไปคันผู้ใดเล่น Facebook ก็คือแอด Facebook มาทิวลี่สิดึงเข้ากลุ่ม สอนแคนเพราะว่าหมอแคนทิวลี่สอนแคนมีกลุ่มสอนแคนเรียนแคนออนไลน์เออคันผู้ใดมีแคนอยู่แล้วแต่ว่าอยากเข้ากลุ่มเรียนก็ทักเข้ามาก็ได้ตามเพจทิวลี่หรือว่า Facebook ส่วนตัวทิวลี่กับทิวลี่คนไม่ขาดแคนทักเข้ามาเลยพิมพ์เข้ามาหรือว่าทางไลน์ก็ได้หรือว่าสิโทรมาสอบถามก็ได้เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเด้อครับพี่น้องอย่าลืมเด้อขอบบุญขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้หมอแคนทิวลี่ได้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานบางคนมันสิหายไปแล้วเด้ลายแคนเก่าๆลายแคนโบราณโบราณนะครับมันสิหายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสืบสานอนุรักษ์ซอยกันเออ บางคนเพิ่นอ่าเป่าบ่เป็นเพิ่นก็ซื้อไปถือเอาโชคเอาลาภเอาเคล็ดว่าซั่นแคนนี่มันเป็นแคนอย่าลืมเด้อครับพี่น้องเป็นเครื่องรางของขลังก็ได้เด้อครับเพราะว่าอ่า เฮ็ดขึ้นมันเป็นมีของมีครูมีบาโลดครับพี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งยามเพิ่นเอาไปไหว้ครูไหว้ผีไหว้แถนไหว้เทพเพิ่นสิมีแคนเข้าไปนำเพราะว่า สังเกตเบิ่งเทพเนี่ยผีแถนผีฟ้านี่เป็นเทพเด้ครับอ่าชาวอีสานเฮาอ่าผู้ที่เพิ่นนับถือนี่เพิ่นถือว่าเป็นเทพก่อนที่มี อ่าพระพุทธเจ้าเข้ามาก่อนที่มีศาสนาพุทธเฮาเข้ามานี่ คนไทยเฮานี่คนหลายๆชนชาติหรือว่าหลายๆอ่าเผ่าเชื้อเผ่าพันธุ์นี่นับถือผีเด้ครับพี่น้องเอ่อผีนี่มาก่อนเด้ผีมาก่อนพุทธเด้ครับพี่น้องเออเพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีที่สื่อสารกับสิ่งเหนือธรรมชาติสื่อสารกับผีหลอกหรือว่าเทพเจ้าได้แคนครับพี่น้องเออ ผีฟ้าผีแถนนี่บ่มีเสียงแคนนี่บ่มีปี่ไม้แหนแคนไม้ดวงกาอิหยังนี่แหละเป็นคำกลอนของเพิ่นผมก็จำบ่ได้ นะครับเพิ่นมานำเสียงแคนนะครับมานำลงมานำอ้อไม้แคนเนี่ยเนี่ยคันบ่มีเสียงตัวนี้ผีบ่ลงบ่เข้าเพิ่นว่าสมัยแต่กี้เพราะฉะนั้นแล้ว เพชรขึ้นน่ะแต่แต่ผู้ผู้เป็นช่างน่ะเพิ่นก็มีอ้อมีคายเพิ่นเฮ็ดแล้วเพราะนั้นแล้ว ทิวลี่ก็เลยได้ใส่ว่าทิวลี่คนไม่ขาดแคลนบ่ขาดแคลนจักเที่ยเออ ได้อยู่ได้กินกับน้ำแคนนี่แหละบ่ขาดบ่แคลนนะครับเออบ่ได้ว่าร่ำรวยดอกก็มีบ่ได้อึดบ่ได้อยากก็พอมีพอพอมีพอกินนะครับ ก็เอาไปประดับเอาไปโชว์ไปไว้ห้อยไว้บ้านก็บ่เสียหายนะครับคันซื้อไปแล้วเป่าบ่เป็นนะครับคันเป่าเป็นก็ดีไปเฮาก็สืบสานสานอนุรักษ์ช่วยกันนะครับพี่น้องเอาหวังว่าสิเป็นประโยชน์คลิปนี้นะครับ เพื่อให้พี่ให้น้องได้ชื่นชมได้เบิ่งนำกันได้อนุรักษ์ช่วยกันเออซื้อไปเป็นของขวัญให้ผู้ย่าปู่ย่าผู้เฒ่าผู้หยังก็ได้ประดับตกแต่งก็บ่ได้ว่ากันนะครับ กะขอบคุณและสวัสดีครับ